เอาเอาถูกกับพ่อใหญ่เบิ่งกันน่ะเป็นได้ไหน
อืม
เอาออกก่อนบ่ได้เกิดข่อยเบิ่งมาหลายคลิปเลยเด้พ่อใหญ่
อืมมึงที่หรอ
ข่อยรู้จักเบิดเด้น่ากินสอง
พ่อใหญ่เอา
นี่กินสองใส่หรอ
เด้
โอ้ย
เอาให้ไม่มีตัวอย่างเลย
กินสองกินสองกินสอง
เอ อเอา
เอา
แรกนะครับ
แล้วครับ
ข่อยฮู้
ไปหูหูมา
ไปอันสอง
ไปอันสอง
แมง
เอาเต็มที่ละ
โอ้กดดันเลย
บ่กินหาขาเลยนี่
ว้า
โอ้
อืม
ยหัว
ไม่ได้เกิด
แมงไป
มันมาว่าไงไม่มีตัวอย่าง
อืม
พ่อใหญ่ยังนี่เนี่ย
โอ้ยบ่อยากกิน
ไม่กินนาขาไม่กินนาขา
บ่กิน บ่กินบ่กินบ่กิน
ไม่กินนาขา
บ่กินบ่กิน
เนี่ย
นั่นเห็นบ่เขาคอยมากินเห็นบ่หำ
อืม
เขาคอยมากิน
เอาพี่เจ๋งก็บอกหาขาฮอต
เอ
ฮอตบ่กินเมื่อกี้นี่
อ
แม่นวะ
เออกินตัวไหนหัวข่อยอยู่นี่เบิ้นตัวนี้อ่ะ
แมนฮอตบ่กิน อ
อืมื
ม
เบิ้นตัวนี้ล่ะเออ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 อันนี้อันนี้
เอาไอ้แกเนี่ย
เออบ่ว่าแต่
เอาเอา
มือวันหยุดนะเอาจำนักนะวะ
เอา พอเนี่ยออกมาเก้าได้เนี่ยเนาะ
ไป มา
อืม
บ่มาเก้าข่อยก็เต้นมาไปมั่วๆล่ะ
เปลี่ยนไหมเอาเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม
เออ
แก้หมากมาดีบ่
อ่า
แก้มาดีแล้วเนาะ
บ่ได้เกิดเอาออก
ไม่ได้เกิด
บ่ได้เกิด
ไม่ได้เกิด
เอา
ไม่ได้เกิด
ไปกินฟรีอีกเนี่ยน่ะ
อันนี้
บ่ได้
เอา
ไปนี่ก่อน
ไปสินที่สอง
ว้าย
ว้ายว้าย
เก่าวันแล้วบาทเนี่ยเอา
โอ้
เอา
โอ้โอ้
เอา
ได้เห็นนางงดบ่เนาะ
ไม่ได้เห็นละ
แม่นบ่
โอ้ได้เห็นนางงดบ่เนาะ
ไม่
ล้วนแล้ว
ล้วนแล้วล้วนแล้ว
ยังเอาไผล้วนไผแล้วเอาเอา
ล้วนแล้วไปล้วน
ยำฟรีอีก
ล้วนแล้ว
ฟรีเลยขอยำมาตันเก่าว่าจะ
ข่อยกินเนี่ยเนี่ยข่อย
เอากินกิน
กินสองกินสอง
กินเนี่ยเนี่ย
กินกิน
กินสอง
บอย
ก็ได้
กินโอ้
กินตัวนี้
เออ
ยก็บ่กินสองวะ
ไปนี้แล้วเนาะ
นี่ก็ไปบ่ได้
เอา
นี่เติมน้ำมัน
เอา
นี่เติมน้ำมัน
เอา
เออเอา
นี่เติมน้ำมัน
เอา
เอาเอาเอาไปไหนเออ
เจ้าไปใส่เก่ง
นี่เติมน้ำมันเอาแม่
เออไปไหนไปไหน
เอา
เอา
นี่
เออ
เอาเอา
เขาวัดไม่ต้องมาสนใจเขาวัด
เอา เอาเก่ง
เขาวัดไม่ต้องมาสนใจ
เอาไปเลยบ่
เอาไปเลย
ไปเลยเนี่ย
เออเออ
เปิดออกแม่
เปิดออก
เนี่ย
เออเขาวัด
เปิดออก เปิดออกเปิดออกเข้าไป
เออเก่งมาแต่ใส่ว่าน้ำมันเต็มถังมันนี่
เออเก็บมือเลยหา
ไปนี่
เอา กินเนี่ย
กินที่ล่ะกิน
อย่าอย่าอย่าอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
เออ เออเออเอ
กิน
อย่านหยังเนี่ยมากหลายว่าบ้านยังอ่ะ
กินย่านยังน่ะย่านยัง
เออย่านหยังเนี่ยมากหลายบ้านนั่นน่ะ
แม่ดู
เอา
เอา
เอาอย่าคู่
ยาคูอ่ะโอ้ยฉันเสมอนี่
อืม
เสมอเองได้
มากหลายบ้านนั่นไม่ย่านหยังโอ้ย
เฮ้ยพี่ละตัวนึงอ่ะ
บ่มีฟรีหรอก
พี่
เอาหนี
นี่นี่พี่อีกอ่ะเอาบ่
เฮ้ย
เขาฮอตเขาฮอต
พี่อีกแล้วนี่
เขาฮอตเขาฮอต
เอาหนีก่อนเอา
หนี กิน
เออ
นี่
เออ
เอาวัดวัด โอ้จะให้กูเขาวัดจะโดนแล้วเอา
ว่าอะไรกินบัดนี้
เอาเสมอใช่ไหมใช่เจ๋งพ่อพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเอ้ย
เออ
ยนี่แม่ โอ้ย
เอา
เอา
โอ้ยบ่มีหยังให้เลยว่ามื้อนี้วะ
เอา
บ่มีบ่
เอา
อืมเงียบกริบเลยมื้อนี้
บ่หันเอาไปทาใดบ่
เดี๋ยวใจเจ้าแล้ว
ไปทานี่
ไปท่านี้ห้อง
เอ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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้ว
พอตายคลิปแล้วออนเลยว่าไง
ไล่กินพี่นั่น
เอ๊ะไปแล้วเอ๊ะไปแล้วเอ๊ะไปแล้ว
ออนเลยพอตายคลิปแล้วออนเลยอ่ะ
อัดไว้อัดไว้
กูบ่กินสองว่ะ
เอ๊ะไปแล้วไปแล้ว เอ๊ะไปแล้วเอ๊ะไปแล้ว
ขังไว้
เอ๊ะไปแล้ว
แอะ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 
เอ๊ะ
แอะ
เอา
ไปแล้วไปแล้วสองละบาทเนี่ย
แอะ
คุณละสองมาห้อง
เออสามแล้วเจ้า
ว่าผู้ละสองใส่ มิแต่คนจะกินเจ้าละสอง
แม่นบอกว่าไง
เออ
เอากัน เอากัน
เออได้ยังสั้นละได้
ไป ไปนี่เนาะ
เอาเลยสองสองอ่ะ
สองสองสาย
เอาเลยสองสองอ่ะ
เมื่อไรสองสองคอยกินพี่เพีย
เออแล้วถือขาดิ
เดี๋ยวนะ
กินนี่แหม่
อืม พี่คอยกินพี่แล้วเนาะสองเอา
เออสองคุณละสองแต่ว่าเขาอยู่ถือขาปะ
เอา
ก็ต้องขาล็อกเราต้องกินก่อน
เอา
เอาต้องเที่ยงกันเมืองละ
เออ
เอาเด้อเจ๋งเด้อเฮ้ย
สองดีก็กัน
สองมาเก่ง
อืม
กินอยู่บ้างเขาบ่ เขาเขาเขาปึ๊บ
เขากินเลยเนี่ย
เอาให้กิน
ฮอตเนี่ยนะ
กล้าวะ
เรามีตัวอู้
วายวาย
กล้าวะ
เรามีตัวอู้
สองนะได้สอง
เอาเลย
เฮ้ย
เอ้
เออเออ
ย
เก่ง
เอง
อืม
เอง
อืม
นี่บอกออกซ้ำบัด
แมว
เออก็บอกแล้วเก่งเก่งไม่กินใส่ไข่เนาะ หันเจ้าเขานี่เจ้าได้กินนะว่าไงนะ
ฮอตก็กินตกไหนวะ
กินดีด้วย
เออ
กินตรงไหนเรากินตรงโน้นเรากิน
แล้วออกมาแล้วกินเราเขาก็ออกมาได้เขาก็กินนี่
เราเราเรา เรากินตกนั่นบ่เจ้ากินตกนั่นกินตกนั่นแล้วฮอตก็กินตกที่
ไงเนี่ยไงเนี่ยไงเนี่ย ไหน
กินนี่เก่ง
เรา
หัวชิดจวนแล้วนี่
เอาละ
กินไปเออ
หามาได้เลยโอ
เรียบร้อย
้ ยอมยอมยอมครับ
เออเจ้าเนาะ
เออ